ปีนี้นะคะ UNFPA กองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติประเทศไทยนะคะ เรามีการเน้นทำงานอยู่ 3 ด้านใหญ่ๆ ก็คือ 1 ด้านพัฒนาประชากรเพื่อตอบโจทย์ปัญหาสังคมสูงวัยนะคะ 2 เป็นภารกิจหลักเรื่องของการส่งเสริมอนามัยทางเพศ การเจริญพันธุ์ การวางแผนครอบครัว จนไปถึงเรื่องของป้องกันปัญหาพ่อแม่วัยใส และสุดท้ายสำคัญไม่แพ้ใครเรื่องของการส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศ ยุติความรุนแรงด้วยเหตุแห่งเพศทุกรูปแบบค่ะ UNFPA ดูแลประชากรทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่มนะคะ ความเสมอภาคเป็นเรื่องที่ทุกคนที่เป็นมนุษย์ควรจะได้รับสิทธิมนุษยชนที่เท่าเทียมกัน มีทางเลือกมีสิทธิ และที่สำคัญคือต้องได้รับการเคารพด้วยฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนเหมือนกันค่ะ UNFPA ขอชื่นชมรัฐบาลไทยตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในการส่งเสริมสิทธิและความเท่าเทียมของเพศทั้งหลายแหล่นะคะ จุดที่เราจะไปต่อด้วยการจับมือทำงานไปด้วยกันก็คือเพื่อเสริมสร้างสิทธิและก็การเข้าถึงการบริการของภาครัฐ ให้กับทุกเพศทุกวัยอย่างแท้จริง เท่าเทียมและทั่วถึงค่ะ ICPD 30 นะคะ เป็นการประชุมนานาชาติเรื่องของการพัฒนาประชากรค่ะ ปีนี้ครบรอบ 30 ปี เราจึงมีการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ และจากประเทศไทยเนี่ยเนื่องจากเป็นสังคมสูงวัย และมีประชากรที่มีคุณภาพ และมีศักยภาพมากมายทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่ม UNFPA จึงจะขอร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะคะ ภาครัฐ ภาคเอกชน รวมถึงภาคประชาสังคมและกลุ่มต่างๆ ในการจับมือกันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของเราให้มีคุณภาพ ให้เป็นบุคลากรที่ดี และสุดท้ายเพื่อส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืนของประเทศไทยไปด้วยกันค่ะ